โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ พุทธังธัมมังสังฆังนะมัสสามิ ขอโอกาส พ่อแม่ครูบาอาจารย์ เพื่อนสาธมิก ทุกรูปทุกองค์ หนาวโยม มันเย็นเนาะ อากาศเย็น ก็ น่าจะไปนอนแล้วมันง่วงนอนเนาะนั่งรถมาง่วงนอน แต่ฟังเทศไม่ได้ยินเลยเนาะ มันง่วงนอน <coughs> วันนี้ ก็ ครบรอบกี่ปีก็ จำเอาเนาะโยมอาตมาก็ไม่ได้อ่านให้จำ แต่ว่าที่วันหลวงพ่อ จันทร์ท่านมรณภาพ จำได้อยู่ วันที่ท่านมรณภาพได้มา เลยพอรู้ข่าวว่า หลวงพ่อท่านมรณภาพ ก็ได้ มาถึงที่วัดนี้ก็ประมาณ เกือบ3 ทุ่มเนาะ แล้วมาถึง มาวันแรก ก็ได้ชวนโยมมา2 คน 3 คนเท่านั้นเองนะก็เตรียม เอาของมาช่วยลงทานนะ เรียกว่าเอาผักมาลงทาน มาถึง ก็มาได้สวดมนต์ทำวัดได้กราบศพหลวงพ่อ นะ ก็ได้กราบศพหลวงพ่อทำวัดสวดมนต์ ก็เลยนั่งคุยเนาะ นั่งคุยอยู่ที่นี่ นะ นั่งคุยกับ พระอาจารย์ทองจันทร์หลวงพ่อทองจันทร์ นั่งคุยกัน2 องค์ นั่งคุยอยู่ในศาลานี้ จนเขาตีระฆังตี 3เอ้า เขาตีระฆังตี 3แล้วหลวงพ่อ เรายังไม่ได้กลับกุฏิที่พักเลย ก็ไม่รู้คุยกันเรื่องอะไร แต่ยังคุยกันอยู่ได้2 องค์นั่งคุยกัน จนถึงตี 3เขาตีระฆังทำวัดเช้าต่อเลย ไม่ได้กลับไปที่พัก อันนี้คือที่ ได้มางานได้มาวันที่หลวงพ่อท่านมรณภาพเนาะ ก็เลย วันนี้ก็มีโอกาส ได้มา ร่วมงานอีกครั้งหนึ่งเนาะ ได้มาหลายปีก็ไม่ได้มาเนาะตั้งแต่ท่าน เผาแล้วก็ไม่ได้มาเนาะไม่ได้มาร่วมงาน งานปฏิบัติธรรม งานอะไรต่างๆก็ไม่ได้ มาร่วมงาน แต่วันนี้ก็มีโอกาส ได้มาได้ฟัง เนาะได้ฟังหลวงพ่อหนายเทศน์ เนาะฟังแล้วก็ เพลินดีนะ เพลินจนหลับไปอีกอะเนาะ โยมหลับไหม นะ ฟังเพลินเนาะฟังไปฟังมาก็หลับไปเนาะหลับไป คือ มันก็หลายอย่างเนาะ นั่งรถมันก็ นั่งฟังเทศน์มันก็มักจะหลับนะใช่ไหม ไม่รู้มันเป็นเพราะอะไร ถ้านั่งฟังเทศน์ จิตใจมันสบายมั้งเนาะปล่อยใจสบายปล่อยจิตปล่อยใจไม่ต้องไปยึดมั่นอะไรถือมั่นอะไร ก็เลยหลับสบาย นะฮะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ เราได้ยินได้ฟัง เนาะฟังแล้วก็ ต้องคิดนะเนาะต้องคิด เพราะโดยที่ท่านพูดถึงประวัติ ของหลวงปู่เสาหลวงปู่ ต่างๆในหลายรูป ในข้อวัดปฏิบัติที่ท่านได้คิดพิจารณา โดยเฉพาะเนี่ยว่าถึงการ เขาก็จะยกข้าวขึ้นหัว อธิษฐานจิตเนาะ กว่าจะตักบาตรกว่าจะอะไรต่างๆเนี่ย ฟังแล้วมันก็คิดเนาะน่าคิดพิจารณา การประพฤติปฏิบัติ ถ้าเรา ทำยังไม่ได้มันก็น่าคิดอย่างที่หลวงพ่อท่านพูด นะว่าหลวงปู่ท่านก็ยังโอ้ รับบาตรแล้วก็คิดว่าอยู่ไม่ได้ก็ต้องไปประพฤติปฏิบัตินี่ อันนี้สิ่งที่ท่านได้พูดให้ฟัง หลวงพ่อท่านพูดให้ฟัง เราก็ตั้งจิตตั้งใจ ใช่ไหม โดยเฉพาะหลวงพ่อจันทร์ของเราท่านก็ พูดดีนะ เรื่องพระธรรมวินัยท่านก็พูดดีมาก เราก็ฟังอยู่เรื่อยเนาะอยู่ที่วัดก็เปิดฟังอยู่เรื่อยๆฟัง ในเรื่องของพระธรรมวินัยที่หลวงพ่อท่าน ได้แสดงได้สอนลูกศิษย์ลูกหาไว้มากมาย นะฮะ อันนี้ วันนี้มันหนาวเนาะโยม อาตมาก็ไม่อยากจะพูดหรอกอยากจะไปนอนมากกว่าเนาะ ใช่ไหมโยม โยมก็อยากจะนอนเนาะ เพราะว่า ท่านให้เทศก็เลย ไม่ขัดนะไม่ขัดท่านให้เทศก็เทศ ท่านให้พูดก็พูด อันให้ไปนอนก็ชอบมากเลยเนาะ ชอบมากเลยคือให้ไปนอนนี่ชอบมาก เพราะว่ามันนอนแล้วหลับสบายมันมีความสุขกว่า นะ นี่เราฟังธรรม ฟังประวัติหลวงปู่ครูบาอาจารย์แล้ว นะก็ลองเอาไปคิดพิจารณาว่าเราล่ะเนาะ เราจะเอายังไงนี่นะ เราจะแก้ไขชีวิตของเราอย่างไร เราจะทำอย่างไรใช่ไหม เราจะได้อะไรบ้างนะเนาะ เห็นไหม พระเดชพระคุณหลวงพ่อ จันทร์ของเราหลวงปู่จันทร์นะเรียกว่าท่านก็ ฟังท่านพูดแล้วก็โอ้เนาะ ฟังดีเนี่ยฟังแล้วก็ได้คติหลายอย่างหลายประการเนี่ย อันนี้เราเนาะอยู่ที่เราอย่างแหละพวกเราเราจะแก้ไขชีวิตของเราอย่างไร นะเราจะไปได้แค่ไหน เรามาถึงนี้แล้ว เราเดินทางมาถึงนี้แล้ว เราจะจบตรงไหนจะอยู่ยังไง มันได้อะไรบ้างนี่นะเนาะ ได้อะไรบ้าง จากการที่เราได้ เกิดมาในโลกใบนี้ มีอะไรที่เป็นสาระแก่นสารหรือยังเพราะเราฟังของหลวงพ่อแล้วเนี่ย หลวงพ่อท่านมี คุณธรรมมีสาระแก่นสารมี สิ่งที่ดีๆแล้วของท่านใช่ไหมแต่พวกเราล่ะเนาะ เราได้ตรงไหนเราเอาอะไรไป ที่จะมาอวดกันบ้างเนี่ยเนาะ ทุกวันนี้เราจะเอาอะไรมาอวดกันเนี่ย เราก็ไม่มีอะไรจะมาอวดข้อวัดปฏิบัตินะเราก็ย่อหย่อนใช่ไหม ทุกวันนี้เราก็ย่อหย่อนข้อวัดปฏิบัติเนาะหายไปหลายอย่าง ใช่ไหม อย่างหลวงพ่อพระครูวิจารณ์ สุภวัฒน์หลวงพ่อบัณฑิต ท่านก็พยายามเนาะ ท่านก็พยายาม ค้านพยายาม ค้านเรื่องอะไร เรื่องของ มาล่ำมาลอยเนี่ยของอะไรสารพัดอย่างเนาะของ ข้าวต้มของอะไรเงี้ยหลวงพ่อ พระครูวิจารณ์ท่านค้านหมู่คณะ นะแต่ว่า ค้านไม่ไหวเนาะค้านไม่ไหว สู้เขาไม่ได้เนาะสู้ไม่ได้ค้านไม่ไหว มันก็เลย <coughs> ข้อวัดปฏิบัติของเราก็หมดไป หายไป นะ มีแต่ อาหารหวานข้าวมากมายไก่กองนี่เห็นไหม แต่ข้อวัดปฏิบัติพระเจ้าพระสงฆ์เราเห็นไหม ก็น้อยเห็นไหมน้อยที่จะ ทำความเพียรเดินจงกรมนั่งสมาธิ อะไรต่างๆนี่มันมีน้อยนะสมัยนี้ยุคนี้ปัจจุบันนี้มันหมดไปอย่างเงี้ย ไม่เหมือนสมัยตอนหลวงปู่ใช่ไหมยุคหลวงปู่ สมัยย้อนหลังไป30 ปีเนี่ยย้อนหลังไป30 ปี ย้อนหลังไป30 ปีนี่โอ้ ไม่ต้องบอกเด้เนาะพระเจ้าพระสงฆ์ผู้ประพฤติปฏิบัติ ผู้ที่บวชเข้ามานี่ไม่ต้องบอกว่าให้เดินจงกรม ใช่ไหม เราบวชมาเราไม่มีครูบาอาจารย์บอกว่าเดินจงกรมนะไม่มี เราไปหาครูบาอาจารย์เราก็ไม่เคยเชื่อว่าจะต้องให้ท่านบอกเดินจงกรมใช่ไหม แต่ทุกวันนี้ ต้องบังคับเดินจงกรมใช่ไหม ถ้าไม่บังคับเดินจงกรมก็ไม่เดินนะ ไม่เดินจงกรม ไม่ทำอะไรเลยเนาะข้อวัดปฏิบัติไม่มีเลยนะ แต่มันมีแต่ชื่อเฉยๆเนาะชื่อเฉยๆ เนี่ยข้อวัดปฏิบัติของเรามันหมดนะหมดไปย่อหย่อน นะการประพฤติปฏิบัติมันก็เลย น้อยได้แต่ ปริมาณแต่ไม่ได้คุณภาพใช่ไหม ไม่ได้คุณภาพเหมือนสมัยหลวงปู่ครูบาอาจารย์ สมัยหลวงปู่ครูบาอาจารย์ท่านมีคุณภาพเนาะท่าน ทำข้อวัดปฏิบัติเดินทำความเพียรนี่นะแต่ของเรานอนดึกไหมนอนดึกนะ แต่ว่านอนดึกอยู่ที่ไอตแกรมอยู่ที่อินสตาแกรมอยู่ที่เฟซบุ๊กอยู่ที่ ไลน์ใช่ไหม แต่สมัยก่อนนะมันนอนดึกก็จริงนะแต่มันดึกอยู่ที่ทางจงกรมเดียว เดินจงกรมอยู่ถึง4 ทุ่ม 5 ทุ่ม 6 ทุ่ม นะมันดึกอยู่ในการเดินจงกรมใช่ไหมแต่มายุคนี้ปัจจุบันนี้ไม่ใช่ นะ ดึกไหมดึก นอนดึกจำวัดดึกตี 1 ตี 2แต่อยู่กับ เฟซบุ๊กอยู่กับไลน์ อยู่กับอินสตาแกรมอะไรต่างๆใช่ไหม การภาวนาก็เลยไม่ได้ผลนะโยมใช่ไหม นี่คือสิ่งที่ความเสื่อมของ ศาสนาความเสื่อมข้อวัดปฏิบัติของพวกเรา นะไม่ใช่ใครหรอกกับพวกเรานี่แหละเนาะ เราประพฤติปฏิบัติมันย่อหย่อนพระเจ้าพระสงฆ์บวชมาโอ้ บอกเดินจงกรมก็ ยากเหลือเกินแล้วเนาะที่จะไปเดินจงกรม นะ หาทางจงกรมไม่ได้แล้วเขาบอกว่าทางจงกรมนี้เป็นทางเสือนะ เสือมันเดินแล้ว แต่พระไม่มีเดินโยมเห็นไหมนี่คือสิ่งที่ ยากเนาะในข้อวัดปฏิบัตินะเพราะฉะนั้น แต่เราก็ได้มาชื่นชมเนาะมาชื่นชม ข้อวัดปฏิบัติครูบาอาจารย์หลวงปู่จันทร์ ที่ท่านได้ไปประพฤติปฏิบัติกับหลวงปู่ชาอย่างเงี้ย ใช่ไหมท่านที่หลวงพ่อท่านพูดให้ฟังเพราะ หลวงพ่อท่านเคยอยู่ด้วยกันเนาะอาตมาไม่เคยอยู่ด้วย กับหลวงพ่อนะแต่ก็ได้กราบได้ไหว้ได้ มาที่วัดบ้านมาที่บ้านกลางนี่ก็ มาเห็นโยมบ้านกลางแล้วก็โอ้ ชื่นชม นะมางานศพ มางานศพครั้งหนึ่ง งานศพหลวงพ่อได้จำชื่อไม่ได้ละ นะมางานศพได้เห็นญาติโยมหลวงพ่อท่านสอนญาติโยมเนี่ย เห็นไหมขนาดสมัยนั้นมีเกวียนเนาะ พระ โยมขับเกวียนอยู่โยมขี่เกวียนอยู่ ก็ พระมาก็ยังต้องลงจากเกวียนไปนั่งพนมมือยกมือไหว้ เนี่ยยกมือไหว้พระ เดี๋ยวนี้จะมีหรือเปล่าไปดูเนาะ เดี๋ยวนี้จะมีหรือเปล่า แต่สมัยนั้นสมัยหลวงปู่มีนะหลวงปู่จันทร์อยู่ นะท่านสอน ญาติโยม ดีมากนี่นะท่านสอนอบรมญาติโยมได้ ญาติโยมเคารพกราบไหว้นะ แม้แต่อยู่บนบ้านเห็นพระเดินอยู่ นั่งลงพนมมือไหว้เนี่ย นี่คือสิ่งที่หลวงพ่อท่านได้ อบรมบ่มนิสัย ญาติโยมชาวบ้านกลางของเราเนี่ยดีมากนะแต่ว่าเมื่อปัจจุบันนี้มันคงจะหมดไปแล้วมั้งเนาะ หมดไปคนพันธุ์ใหม่คนยุคใหม่ มันก็เลยห่างไกลวัดวาศาสนานะ นั้นวันนี้เราก็ท่านทั้งหลายเราก็ มาได้ฟังได้ยินได้ชม นะ ข้อวัดปฏิบัติได้ฟังแล้วจากหลวงพ่อพระครูดม วันหลวงพ่อนายดีกว่าเนาะไม่เคยเรียกชื่อพระครูเลยจำไม่ได้เนี่ยหลวงพ่อนายท่าน พูดที่จะฟังเนี่ยเราได้ฟังได้ยินนั่นเนี่ยเราต้องคิดพิจารณานำไปประพฤติปฏิบัติ ขัดเกลาจิตใจของเราให้เกิดประโยชน์มากที่สุด นะเพราะนั้นอาตมา พูดไม่มากหรอกวันนี้มันหนาวเนาะพูดได้แค่นี้มันจะสั่นแล้วเนาะก็ขอพูดแค่นี้ก็พอเอวังเนาะ